วิทยุบอกข่าวกับรายการ All News Variety
กลับเข้าสู่รายการ All News Variety ค่ะ เดี๋ยวเรามากันที่กิจกรรมดีๆ ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีของเรากันบ้างนะคะ เราพาไปที่โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาค่ะ ซึ่งศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชน จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ได้ลงพื้นที่จัดอบรมเรื่องเพศ ให้กับนักเรียนที่โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้กับทีมข่าว สวท สังขละบุรีค่ะ
ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนจังหวัดกาญจนบุรี จัดอบรมเรื่องเพศให้นักเรียนโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา มุ่งหวังลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนจังหวัดกาญจนบุรี นำโดยนายสุนทร สุริโย ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนจังหวัดกาญจนบุรี จัดกิจกรรมอบรมแกนนำเยาวชน ป้องกันและแก้ไขการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ตามพรบการป้องกันและแก้ไขการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พ.ศ. 2559 ที่โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการสร้างกระบวนการอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างแกนนำสู่เป้าหมาย กิจกรรมพรบการตั้งครรภ์และแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และได้รับความสนใจจากนักเรียนที่เข้าร่วมเป็นอย่างมาก กิจกรรมนี้เกิดขึ้นเนื่องจากสถานการณ์ที่มีการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลถึงคุณภาพชีวิตในทุกด้านของแม่และเด็ก กระทั่งมีการตราพรบการป้องกันและแก้ไขการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พ.ศ. 2559 โดยมีเจตนารมณ์ให้ทุกภาคส่วนร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหา ทางศูนย์ประสานงานเป็นหนึ่งในกลไกความร่วมมือการดำเนินงาน จึงได้ร่วมมือกับมูลนิธิเข้าถึงเอดส์ ดำเนินงานหน่วยรับเรื่องร้องเรียนภาคประชาสังคม ในโครงการพัฒนาประสิทธิภาพระบบเรื่องร้องเรียนและช่วยเหลือ ติดตามคุ้มครองสิทธิตามพรบการป้องกันและแก้ไขปัญหาตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พ.ศ. 2559 มีภารกิจในการประสานงานกลไกตามกฎหมาย สร้างแกนนำเยาวชน เพื่อกระจายข้อมูลข่าวสาร และเป็นกำลังสำคัญที่จะทำให้การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นลดลง และได้รับการแก้ไขปัญหา เมื่อสิ้นสุดการอบรม แกนนำของนักเรียนได้เตรียมจัดตั้งกลุ่มรณรงค์ให้วัยรุ่นในอำเภอได้รับรู้และเข้าใจเรื่องสิทธิและคุ้มครองสิทธิ รวมถึงรับทราบช่องทางการร้องเรียนเพื่อเข้าถึงการคุ้มครองสิทธิเมื่อถูกละเมิดต่อไป เพ็ญประไพ วงศ์เสงี่ยม สวท สังขละบุรี รายงาน